ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
มาดูข้อ 43 <coughs> เขาบอกว่า ยาปราบวัชพืชชนิดหนึ่งมีกลไกการทำงานโดยการเป็น competitive inhibitor ของปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอนของเฟอริดอกซิน ในปฏิกิริยา แสงปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นแหละนะ ทีนี้เนี่ย ข้อใด เป็นผลที่เกิดจากการให้ยาปราบวัชพืชชนิดนี้ โอเค ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า เราต้องเข้าใจกลไกเรื่องสังเคราะห์แสงโดยละเอียดเราถึงจะตอบข้อนี้ได้ โอเคปะคือเขาบอกว่าเขาให้ยาที่มันไปขัดขวาง <coughs> competitive inhibitor เนี่ย คือการไปขัดขวาง ปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอนของเฟอริดอกซิน โอเคป่ะซึ่งเฟอริดอกซินเนี่ยมันเป็นหนึ่งในปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงที่เกิดขึ้นบนเยื่อไทลาคอยด์ อันเนี้ยคือ เขาเนี่ยไปยับยั้ง มันเป็นยาปราบวัชพืชถูกไหมก็คือเป็นยาที่ทำให้พืชเนี่ยสังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วพืชก็จะตายโอเคป่ะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ถามว่า ข้อใดเป็นผลที่มันเกิดขึ้น จากการให้ยาปราบพืชชนิดนี้ ทีนี้พี่ก็จะพาน้องมาดู การเกิดปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงก่อน คือการเกิดปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงเนี่ย จะมีอยู่2กระบวนการหลัก กระบวนการแรกคือที่เราจะเรียนในข้อนี้ กระบวนการที่2เรียกว่า Calvin Cycle ซึ่ง Calvin Cycle เนี่ยจะไม่ได้เรียนในข้อนี้แต่ว่า ให้รู้ไว้ว่ามันเกิด2กระบวนการถึงจะได้เป็นน้ำตาลกลูโคสขึ้นมาคือเปลี่ยนจากแสงเป็นน้ำตาลกลูโคสได้เนี่ยต้องอาศัย2กระบวนการก็คือกระบวนการแรกคือการใช้แสงในการ เปลี่ยนพลังงานแสงเป็น เป็นพลังงานที่ใช้งานได้ก่อนแล้วเอาพลังงานที่ใช้งานได้นั้นน่ะ ไปเข้ากระบวนการ Calvin Cycle เพื่อจะเปลี่ยนพลังงานที่ใช้ได้นั้นเป็นน้ำตาลโอเคไหมไปเก็บไว้เป็นในรูปของน้ำตาล อ่ะซึ่งไอตัว Calvin Cycle น่ะเราไม่ได้สอนในข้อนี้เราจะสอนเฉพาะที่ใช้ในข้อนี้ก่อนก็คือตัวของ Light Reaction ตรงนี้ อ่ะ เรามาดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยเวลาพระอาทิตย์ส่องมาใช่ป่ะ มันก็จะส่องเข้าคลอโรฟิลล์ อ่ะซึ่งจะมี ตัวระบบแสง1กับแสง2เราจะเรียกระบบแสง1กับแสง2นะระบบแสง1เนี่ยจะให้เป็น PS1 อันนี้คือ PS2 อ่ะ PS1 ก็คือย่อมาจาก Photo System 1 อันนี้คือ Photo System 2 อ่ะ เคลียร์เนาะ ทีนี้พอแสงมันเข้ามา ถึงไอตัวตรงเนี้ยมันจะไปกระตุ้นให้ตัวเนี้ยทำงาน กระตุ้นให้ตัวนี้ทำงานโดยตัวนี้จะทำงานโดยการยิงอิเล็กตรอนออกมา อ่ะ โดยการ พี่ก็จะมาให้ดูน้องดูก่อนจริงๆมันเกิดพร้อมๆกันนะคือแสงมันส่องมาพร้อมๆกันถูกไหมไอตัวแสง2กับแสง1เนี่ยก็จะเกิดการยิงอิเล็กตรอนพร้อมๆกัน เห็นป่ะโดยที่ แสง2เนี่ยจะยิงอิเล็กตรอนโดยกลไกก็คือ ในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์เนี่ยตรงนี้คือเยื่อหุ้มไทลาคอยด์นะ คือในไทลาคอยด์ตรงเนี้ย มันจะมีน้ำอยู่ถูกป่ะข้างนอกก็มีน้ำนะแต่ว่าข้างในก็มีน้ำ แต่ว่าเราพูดถึงข้างในอยู่เราก็เลยพูดถึงน้ำข้างในน้ำข้างในเนี่ย มันจะลอยอยู่ปกติเป็น H2O ถูกไหม ทีนี้พอไอตัวแสง2ตรงเนี้ย มันโดนแสงแดดเนี่ยมากระตุ้น มันก็จะทำการยิงอิเล็กตรอนจากตัวเองเนี่ย ไปเข้าที่พาสโตควิโนน ตรงเนี้ยพาสโตควิโนน อ่ะพอมันยิงอิเล็กตรอนเข้าไปที่พาสโตควิโนน ซึ่งเกิดจากการที่มันโดนแสงกระตุ้นทำให้มันยิงอิเล็กตรอนเข้าไปทีเนี้ยมันก็จะขาดอิเล็กตรอนถูกป่ะคือมันยิงอิเล็กตรอนไปเนี่ยไอตัวทั้งตัวมันเนี่ยมันก็ต้องหาอิเล็กตรอนจากที่อื่นน่ะมาทดแทนในตัวมันให้มันกลายเป็นกลางถูกป่ะเพราะถ้ามันยิงอิเล็กตรอนไปอย่างเดียวเนี่ยแล้วมันไม่เกิดการทดแทนอิเล็กตรอนกลับเข้าหามันเลยเนี่ยสุดท้ายวันหนึ่งอิเล็กตรอนมันก็จะหมดถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีการทดแทนอิเล็กตรอนให้มันกลายเป็นเหมือนเก่า ให้มันกลายเป็นประจุมันกลายเป็นกลางถูกไหม เพราะว่าอิเล็กตรอนที่มันยิงไปแล้วเนี่ยก็จะไปเข้าพาสโตควิโนนแล้วมันก็จะไอตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าสูญเสียอิเล็กตรอนไปแล้วถูกไหมมันก็ต้องหาอิเล็กตรอน มาทดแทนมันให้มันกลายเป็นเหมือนเดิมโดยมันจะหาจากไหนอ่ะมันก็ต้องหาจากน้ำ ไอออนน้ำไม่ใช่ไอออนน้ำ โมเลกุลน้ำโมเลกุลน้ำที่ลอยอยู่ตามตรงเนี้ยช่องว่างตรงเนี้ยมีน้ำเยอะมากหลายล้านโมเลกุลถูกไหมเราก็ดึงมาสักโมเลกุลหนึ่งเอามาเกิดปฏิกิริยาโดยน้ำมันก็จะ ทำการทดแทนอิเล็กตรอนให้ตัวระบบแสง2ตรงนี้คือระบบแสง2ยิงอิเล็กตรอนออกไปแล้วถูกไหมมันก็จะขาดอิเล็กตรอนแล้วมันอยู่ในสภาพขาดอิเล็กตรอนแล้วมันก็จะไปแย่งอิเล็กตรอนจากน้ำน้ำก็จะให้อิเล็กตรอนให้มันตรงนี้น้ำก็จะแตกตัวออกเป็นออกซิเจน กับโปรตอนเห็นไหมน้ำจาก H2O จะแตกตัวออกเป็น2โปรตอน1ออกซิเจน แล้วก็จะให้ อิเล็กตรอนทดแทนกับแสง2เหมือนเดิมแล้วแสง2ก็จะกลายเป็นกลางเหมือนเดิม แต่ว่า เรามาดูต่อ อิเล็กตรอนที่มันโดนยิงมาแล้วตรงเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ในพาสโตควิโนนใช่ไหมพอมันผ่านพาสโตควิโนนเนี่ยพาสโตควิโนนจะทำหน้าที่ในการ ในเมื่อมันมีอิเล็กตรอนผ่านตรงเนี้ยมันจะไปดูดประจุบวกก็คือโปรตอนเนี่ย ดึงเข้ามามันจะไปดูดจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาแล้วโปรตอนก็จะไหลเข้ามาข้างในตรงนี้ โปรตอนก็จะไหลออกมาไหลเข้ามาข้างในเข้า มาในไทลาคอยด์โอเคไหม เนี่ยคือหลักการที่เวลามันปั๊มโปรตอนเข้ามามันปั๊มยังไงมันใช้อิเล็กตรอนเนี่ยแหละปั๊มเข้ามาเพราะว่าเวลาอิเล็กตรอนมันโดนยิงเข้ามาตรงเนี้ยมันก็จะผ่านตัวพาสโตควิโนนใช่ป่ะมันก็จะทำการ ดึงโปรตอนจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างใน มันก็จะเพราะว่าอิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบมันสามารถดึงดูดประจุบวกข้างนอกได้ก็คือโปรตอนมันก็จะปั๊มโปรตอนเข้ามาข้างในเยอะๆโปรตอนก็จะไหลเข้ามาเยอะๆผ่านพาสโตควิโนนเนี่ยไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาทีนี้เนี่ยเดี๋ยว โปรตอนจะเอาไปใช้อะไรเดี๋ยวพี่อธิบายอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันปั๊มโปรตอนเข้ามาเก็บนะเหตุผลที่มันปั๊มเข้ามาเก็บเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะเฉลยตอนหลังว่าทำไม ทีนี้ อิเล็กตรอนมันก็ไม่ได้อยู่นิ่งหรอกมันก็วิ่งของมันไปเรื่อยๆถูกป่ะมันก็วิ่ง มาที่ไซโตโครม B ถูกไหมแล้วมันก็วิ่งต่อไปที่พาสโตไซยานินเนี่ยวิ่งตามเส้นทางไปเรื่อยๆ อิเล็กตรอนมันก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งมาถึงแสงหนึ่งตรงนี้ วิ่งมาถึงแสงหนึ่งเพื่อชดเชยอิเล็กตรอนที่แสงหนึ่งเนี่ยยิงไปก่อนหน้านี้โอเคไหมคือเวลามันเกิดเนี่ยมันเกิดพร้อมกันถูกป่ะตอนที่แสงมันกระตุ้นเนี่ยมันกระตุ้นทั้งแสงหนึ่งแสงสองในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่ แสงสองยิงอิเล็กตรอนไปเนี่ยแสงหนึ่งก็ต้องยิงไปพร้อมๆกัน ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าอิเล็กตรอนแสงสองจะ ไหลเข้ามาถึงแสงหนึ่งมาทดแทนแสงหนึ่งที่มันยิงออกไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย มันก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งถูกไหม แต่ว่าแสงหนึ่งเนี่ยอิเล็กตรอนที่มันยิงออกไปอ่ะมันยิงออกไปตั้งนานแล้วเห็นไหมคือไทม์ไลน์เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยแสงมากระตุ้น มากระตุ้นแสงสองก็จะยิงอิเล็กตรอนเข้าพาสโตควิโนนแล้วก็จะดึงอิเล็กตรอนจากน้ำมาทดแทนส่วนแสงหนึ่งเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยแสงหนึ่งก็จะยิงอิเล็กตรอน เข้าที่อะไร ferredoxin ก็คือ FD ตัวเนี้ย แล้วมันก็จะดึงอิเล็กตรอนจากไหนมาทดแทนอ่ะมันก็ต้องดึงอิเล็กตรอนที่มันวิ่งมาจากพลาสโตควิโนนจากแสงสองที่มันให้มาตรงเนี้ยไหลมาเรื่อยๆมาทดแทนตรงนี้ โอเคไหมตรงนี้เคลียร์เนาะ ก็คือแสงสองจะเอาอิเล็กตรอนจากน้ำ มาทดแทนส่วนแสงหนึ่งเนี่ยจะเอาอิเล็กตรอนจากแสงสองมาทดแทนโอเคไหม คืออิเล็กตรอนที่แสงสองยิงออกมาเนี่ยมันจะมาทดแทนที่ ให้แสงหนึ่งเพราะว่าการยิงอิเล็กตรอน ออกไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้ายิงออกไปเรื่อยๆโดยไม่มีอิเล็กตรอนมาทดแทนเนี่ยมันไม่ได้ถูกไหมมันต้องหาอิเล็กตรอนมาทดแทนโดยแสงสองก็จะหาจากน้ำส่วนแสงหนึ่งก็จะหาจากอะไร หาจากแสงสองอ่ะแสงหนึ่งก็คือตัวนี้แสงสองก็คือตัวนี้ ที่พี่เรียกแสงหนึ่งแสงสองเนี่ยมันก็คือเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนหนึ่ง มันเป็นจริงๆมันเรียกเต็มๆว่า ตัว photosystem 1 กับ photosystem 2 นะ มันก็คือคลอโรฟิลล์อ่ะ โอเคไหมแสงหนึ่งแสงสองเนี่ยมันคือคลอโรฟิลล์นะคือถ้าใครไม่รู้คือถ้าใครงงอยู่ว่าพี่พูดอะไรว่าอะไรแสงหนึ่งแสงสองแสงหนึ่งแสงสองคือคลอโรฟิลล์แต่ว่าพี่พูด ให้ตามที่หนังสือเขาเขียนก็คือคลอโรฟิลล์มันก็มีหลายชนิด อ่ะซึ่งมันจะมีชนิดแสงหนึ่งกับชนิดแสงสองแสงหนึ่งก็คือ photosystem 1 ระบบแสงหนึ่ง แสงสองก็ photosystem 2 ระบบแสงสองหรือเราจะเรียกย่อๆว่า PS เนี่ยอย่างเงี้ยเขียนย่อๆ PS1 กับ PS2 อ่ะ ต่อนะต่อเลย อ่ะแสงหนึ่งทีนี้เรามาดู อิเล็กตรอนที่แสงหนึ่งยิงออกมาพออิเล็กตรอนที่แสงหนึ่งยิงออกมาตอนที่มันโดนแสงกระตุ้นตรงเนี้ยมันยิงออกมาเข้า ferredoxin ใช่ไหม มันเข้า ferredoxin แล้วเนี่ยมันก็จะไปตัวของ FNR ตรงนี้ แล้วมันก็จะ ทำการปล่อยออกโดยมี NADP บวกเนี่ยมารับอิเล็กตรอนแล้ว ประกบเข้ากับโปรตอนกลายเป็นสารให้พลังงานสูงก็คือ NADPH ตรงเนี้ยเป็นสารให้พลังงานแล้ว ก็คือเอา NADP บวกเนี่ยมารับอิเล็กตรอนแล้วประกบกับตัวโปรตอนเพื่อเก็บอิเล็กตรอนเป็นตัวนี้ในรูปของตัวนี้ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเอาถ่านที่มันหมดพลังงานถ่านเปล่าอ่ะเอามาชาร์จพลังงานโดยเอาอิเล็กตรอนยัดเข้าไปในถ่านแล้วกลายเป็นถ่านที่มันมีพลังงานก็คือ NADPH NADP บวกเนี่ยคือเหมือนกับถ่านที่ยังไม่มีพลังงานอะไรอ่ะแล้วก็อัดพลังงานเข้าไปโดยใช้อิเล็กตรอนเนี่ย อัดเข้าไปกลายเป็น NADPH ตรงเนี้ยก็จะเป็นสารให้พลังงานแล้วเอา NADPH ตัวเนี้ย ไปเข้า Calvin Cycle เพื่อเปลี่ยนไอตัวพลังงานตัวเนี้ยกลายเป็นน้ำตาลต่อไป โอเคไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้พูดถึง Calvin cycle นะในข้อนี้ อ่ะเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนว่ามันสร้างสารให้พลังงานสูงยังไงบ้าง ก็คือเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนที่ใช้จริงๆเนี่ยคืออิเล็กตรอนจากอะไรจากแสง 1 แสง 2เนี่ยอิเล็กตรอนที่ใช้เนี่ยคือมันเอาไปทดแทนให้แสง 1 แต่อิเล็กตรอนที่ใช้ที่เอาไปสร้างสารให้พลังงานเนี่ยคืออะไร คืออิเล็กตรอนจากแสง 1 เท่านั้น คือมันยิงออกมาพร้อมกันถูกไหมคือแสง 2 ยิงเข้าพลาสโตควิโนน แล้วแสง 1เนี่ยยิงเข้าเฟอริดอกซิน FD เนี่ยคือเฟอริดอกซิน อ่ะซึ่ง 2 อันเนี้ยเกิดพร้อมกันนะ เกิดพร้อมๆกันทั้งคู่เห็นไหม คือแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมากระตุ้นพร้อมๆกันอยู่แล้ว เพราะแสงมันต้องส่องมาทั่วๆอยู่แล้วถูกไหมมันก็ส่องมา แล้วมันก็ยิงอิเล็กตรอน โดยแสง 2 ยิงเข้าพลาสโตควิโนน แสง 1 ยิงเข้าเฟอริดอกซิน แล้วไอ้ตัวที่เข้าเฟอริดอกซินเนี่ยก็จะ ออกไปสร้างเป็น NADPH ส่วนที่เข้าพลาสโตควิโนนก็จะปั๊มโปรตอนเข้ามาก่อน แล้วก็วิ่ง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 เข้ามาแสง 1 มาทดแทนตรงแสง 1 ตรงนี้ที่ขาดไป ที่ยิงออกไปก่อนหน้านี้ ส่วนไอตัวแสง 2 เนี่ยก็จะเอาอิเล็กตรอนที่น้ำ H2O เนี่ยมาทดแทนโอเคไหมเนี่ยอันนี้คือกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้น อ่ะยังไม่หมดยังไม่ท้ายสุด เรามาดูกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่ง เราจะเรียกว่าเคมีออสโมซิสก็คือการที่มันเอาโปรตอนเข้ามาเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น การที่มันปั๊มโปรตอนเข้ามา ข้างในเยอะๆถูกไหม อ่ะข้างนอกเนี่ยคือของเหลวที่เรียกว่าสโตรมา เป็นของเหลวข้างนอกไทลาคอยด์ ข้างในเนี่ยจะเรียกว่าลูเมนตรงนี้ก็คือจะมี high โปรตอนเห็นปะ เพราะว่าเกิดจากการดึงโปรตอนที่ลอย ลอยข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างในหมดเลย ส่วนข้างนอกเนี่ยก็คือ low โปรตอน ทีนี้พอข้างในเนี่ยมีความเข้มข้นของโปรตอนมากกว่าข้างนอกใช่ไหมโปรตอนก็จะหาทาง พยายามออกไปให้ได้ถูกปะมันจะพยายามพุ่งออกไปให้ได้ แต่ว่ามันต้องมีประตูที่จะทำให้มันพุ่งออกไปได้ถูกไหมไม่งั้นมันก็จะพุ่งรั่วออกไปไม่ได้ถูกไหม ตอนแรกเนี่ยมันก็เก็บโปรตอนไว้เยอะๆ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอวัยวะหนึ่งที่เรียกว่า ATP synthase ตรงเนี้ยจะเป็นตัวที่ปล่อยโปรตอนจากข้างในเนี่ยที่สะสมไว้ข้างในเยอะๆเนี่ย ให้มันพุ่งออกไปข้างนอกโดยอัตโนมัติ คือตามหลักธรรมชาติของสารเนี่ยมันจะพุ่งจากความเข้มข้นสูงไปความเข้มข้นต่ำถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตอนมันจะพุ่งออกไปข้างนอกเองอัตโนมัติอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้ว มันก็จะหาเรื่องพุ่งออกไปข้างนอกอยู่แล้ว เพราะว่าความเข้มข้นข้างนอกมันต่ำกว่าไง เพราะข้างในมันมีโปรตอนเยอะมาก มันอยู่กันด้วยกัน แล้วเป็นประจุบวกเหมือนกันด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งผลักกันถูกไหมมันก็พยายามออกไปข้างนอก โดยใช้ช่องทางของ ATP synthase พอมันออกไปทาง ATP synthase เนี่ย มันจะทำให้ ไอตัว ADP ข้างนอกเนี่ย ADP ตรงเนี้ย มันเจอกับโปรตอนถูกไหม มันตรงนี้ไอตัว ATP synthase เนี่ยมันใช้โปรตอนในการเป็นพลังงานในการเปลี่ยน ADP ให้กลายเป็น ATP อ่ะ คือโปรตอนเนี่ยเหมือนกับเป็นพลังงานที่ทำให้ตัว ATP synthase เนี่ย ทำงาน ถ้า ATP synthase ทำงานแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้ ADP ข้างนอกเนี่ยมาจับกับหมู่ ไอตัวหมู่ฟอสเฟตได้แล้วกลายเป็น ATP ซึ่ง ATP ก็เป็นพลังงาน ซึ่งเอาไปใช้ใน Calvin Cycle เหมือนกันโอเคไหมเราก็จะได้พลังงานอยู่2ประเภทเลยก็คืออะไร NADPH กับอะไร ATP โดย ATP ได้มาจากอะไรกระบวนการเคมีออสโมซิสเคมีออสโมซิสก็คือการที่อาศัยความเข้มข้นระหว่างโปรตอน2ชั้นเนี่ยที่ต่างกันแล้วทำให้โปรตอนเนี่ยมันไหลออกไปข้างนอก พอโปรตอนไหลออกไปข้างนอกใช่ไหม ระหว่างที่มันไหลออกไปข้างนอกเนี่ยมันไปให้พลังงานให้ตัวไอตัว ADP synthase เนี่ยทำงานพอ ADP synthase ทำงานได้เนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนจาก ADP ข้างนอกตรงเนี้ยที่มันลอยอยู่ข้างนอกเนี่ย มันเปลี่ยน ADP ข้างนอกเนี่ยกลายเป็น ATP ได้เพราะว่าเนื่องจาก ATP synthase ทำงานได้เนื่องจากอะไรโปรตอนเข้ามาช่วยให้มันทำงานโอเคไหม มันก็จะเป็นกลไกอย่างเงี้ย ให้น้องคิดง่ายเหมือนกังหันอะเหมือน กังหัน ที่มัน เหมือนเขื่อนก็ได้อะเหมือนเขื่อนที่แบบต้องใช้แรงน้ำอะแรงน้ำในการ สร้างกระแสไฟฟ้าแรงน้ำในการ พุ่งทำให้กังหันมันหมุนน่ะพอกังหันมันหมุนปั๊บเนี่ยกังหันไอตัวกังหันนั้นก็จะเป็นตัวที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้เนื่องจากการหมุนใช่ป่ะเหมือนกันตัวโปรตอนตัวเนี้ยก็เหมือนกับน้ำในเขื่อนที่เอาไว้ทำให้กังหันมันหมุน พอกังหันมันหมุนได้แล้วเนี่ยมันก็จะสร้างพลังงานได้ถูกไหมซึ่งไอตัวโปรตอนเนี่ยมันก็จะไหลออกไประหว่างมันไหลออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ATP synthase ทำงานใช่ป่ะ ATP synthase ทำงานก็จะเปลี่ยนให้ ไอตัว ADP กับหมู่ฟอสเฟตเนี่ยมาจับกันเองแล้วก็กลายเป็นอะไร ATP นั่นเองอันนี้คือกระบวนการเคมีออสโมซิส อ่ะ เนี่ยนะเราจะเรียกว่า ตรงเนี้ย เราจะเรียกว่า เคมีออสโมซิส กระบวนการเคมี ออส โมซิส อ่ะ เคมีออสโมซิส ตรงนี้น่าจะเป็น I หรือเปล่าไม่แน่ใจเคมีออสโมซิส เดี๋ยวนะE แหละถูกแล้วน่าจะเป็น E น่าจะเป็น E เคมีออสโมซิส พี่ไม่แน่ใจว่า อ่ะถูกแล้ว I ตะกี้ ตรวจละ เป็น I เป็น I ไม่ใช่ E อ่ะเคมีออสโมซิสตรงเนี้ย ก็คือการใช้โปรตอนกับ ATP synthase ตรงนี้จะเรียกว่าเคมีออสโมซิส โอเคเนาะตรงนี้เคลียร์ เรื่องกลไกการสังเคราะห์แสงแบบ light reaction ก็คือแบบใช้แสง ทีนี้เรามาดูเขาบอกว่าไอตัวเนี้ยมันไปยับยั้ง อะไรมันไปยับยั้ง ferredoxin คือตัวเนี้ยมันไปยับยั้งตรงนี้ ตัวเนี้ย มันไปกั้นเหมือนเป็นกั้นไว้ไม่ให้อิเล็กตรอนมันพุ่งออกไปอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอิเล็กตรอนพุ่งผ่าน ferredoxin ไม่ได้น้องมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอตัว ADP NADPH ตรงเนี้ยก็จะไม่เกิดขึ้นถูกไหมเพราะไอตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันพุ่งออกไปไม่ได้เพราะไอตัว ferredoxin เนี่ยมันโดนกั้นอยู่ถูกป่ะมันโดนกั้นปิดตายไว้อยู่อย่างเงี้ยไปยับยั้งไว้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะไอตัว NADPH ก็จะไม่สามารถ ผลิตได้ถูกป่ะ อ่ะข้อนี้ก็เลยตอบอะไร NADPH ลดลงถูกไหมก็ตอบข้อ4โอเคไหมส่วนไอตัวเนี้ยผิดเลย ferredoxin ไม่สามารถเพิ่มขึ้นลดลงได้เพราะว่ามันเป็นออร์แกเนลที่ฝังตายตัวอยู่ในตัวในอยู่ในเยื่อหุ้มอยู่แล้ว ATP ไม่เกี่ยวเพราะว่า ATP เกี่ยวกับกระบวนการที่มันเกี่ยวกับโปรตอนกับ ATP synthase ไม่ใช่ ATP แน่นอนแล้วก็ Rubisco ก็ไม่เกี่ยวอันนี้อยู่ใน Calvin Cycle Rubisco เนี่ยอยู่ใน Calvin Cycle ไม่ใช่อยู่ในกระบวนการปฏิกิริยาแสงตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะตอบได้ว่า ข้อ4เนี่ย เป็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในการทำให้ยาปรับในการให้ยาปราบ วัชพืช ที่มันไปยับยั้งตัว ferredoxin ตรงนี้ทำให้ตัวของ NADPH ตัวเนี้ยมันไม่สามารถสร้างได้โอเคป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็เลยตอบข้อที่4นั่นเอง สรุปก็คือถ้าเรารู้ว่า ตัวกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ว จำชื่อต้องจำนะจำทั้งหมดที่พี่พูดไปเลยนะ คือบอกเลยนะว่าข้อ ไอเรื่องเนี้ย ข้อสอบออกละเอียดยิบแล้วออกแบบยิบแบบละเอียดยิบจริงๆอ่ะถามเจาะทุกตัวยิบย่อยมากๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องมีหน้าที่ในการจำทั้งหมด ทั้งชื่อทั้งลำดับในการวิ่งอิเล็กตรอนกลไกโดยละเอียดว่ามันเกิดพร้อมกันนะ แล้วมันก็ยิงไปที่ไหนมันยิงแสงสองเนี่ยมันยิงไปเข้าพาสโตควิโนนแล้วทำให้พาสโตควิโนนปั๊มโปรตอนเข้ามาได้โอเคไหมโปรตอนจะปั๊มผ่านพาสโตควิโนนเท่านั้น โอเคเนาะ แล้วก็ พอมาพาสโตควิโนนแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้าไซโตโครมก่อนไซโตโครม B เห็นปะ แล้วมันค่อยวิ่งจากไซโตโครม B เข้าไปที่พาสโตไซยานินก็คือ PC ตรงนี้ แล้วพาสโตไซยานินค่อยวิ่งเข้าแสงหนึ่งแล้วก็หยุด แล้วก็หยุดเลยเห็นไหม อันนี้คืออิเล็กตรอนจากแสง2นะแต่ว่าถ้าอิเล็กตรอนจากแสง1ก็คือวิ่งเข้า ferredoxin แล้วก็ NADP synthase มั้งอ่ะแล้วก็เข้าตรงนี้เลย มันจะมีออร์แกเนลที่ชื่อว่าNADP ตะกี้พี่พูดผิดใช่ไหมพี่พูดว่าเป็น synthase ไม่ใช่สิต้องเป็น ตัวของ FNR ตรงนี้ ตะกี้พูดผิด ADP synthase อยู่ตรงนี้ไม่เกี่ยวกันอ่ะก็คือแสงหนึ่งเนี่ยก็คือยิงเข้า ferredoxin แล้วก็เข้า FNR แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนจากไอตัว NADP บวกตรงเนี้ยให้กลายเป็น NADPH แล้วก็เอา NADPH เนี่ยไปใช้ต่อใน Calvin Cycle เห็นไหมข้อนี้ก็ประมาณนี้เลย
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool